สวัสดีค่ะ ชารนทมาสเตอร์สุดาทิพย์จิรวัฒนพรนะคะ ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าเล็กค่ะ วันนี้เล็กได้รับเกียรติจากทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้มาแชร์เรื่องราวของการทำงาน แต่ว่าเป็นการทำงานแบบ global ค่ะ ในธุรกิจ Atomy ของเล็กเอง อยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆสำหรับทุกคนในห้องนี้กันก่อนค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ Atomy อยู่หรือไม่ก็ตาม มีใครในที่นี้บ้างคะ อยากจะมีลูกค้าอยู่ในประเทศอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แบบที่คุณยังถามคำถามไม่เสร็จเลย แบบที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วเห็นยอดขายจากต่างประเทศทุกวันค่ะ โดยที่คุณก็ยังนั่งอยู่ที่นี่ยกมือขึ้นเลยค่ะ โอ้เกือบจะทั้งห้องเลยนะคะ เล็กเชื่อว่าเหตุผลหลักๆค่ะ ที่ทำให้พวกคุณยกมือขึ้นไม่น่าจะต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายฐานลูกค้า การจะเพิ่มยอดขาย หรือแม้กระทั่งการลดความเสี่ยงทางธุรกิจ พูดให้ง่ายๆค่ะ คือพวกเราทุกคนอยากจะเพิ่มโอกาสในธุรกิจของพวกเรานั่นเองถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะ เล็กจะมาแบ่งปันบางส่วนของการทำงาน เพื่อให้ทุกท่านเห็นค่ะว่า การทำงาน global ใน Atomy หรือการจะไปมีตลาดและลูกค้าในต่างประเทศ เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ ที่มีความมั่นคง ความเสี่ยงต่ำ แบบที่หาไม่ได้ง่ายๆในธุรกิจปัจจุบันนี้ค่ะ และที่สำคัญ โอกาสแบบที่เล็กบอก ไม่ได้มีไว้ให้สำหรับแค่เล็กหรือใครแค่บางคน แต่มีให้สำหรับพวกคุณทุกคนค่ะ ที่นั่งอยู่ในห้องนี้ตอนนี้ แล้วก็ทุกคนที่ได้มารู้จักกับ Atomy ด้วยค่ะ ก่อนจะฟังเรื่องราวงาน global นะคะ อยากจะใช้เวลาตรงนี้สักนิดนึงค่ะ แนะนำตัวเองก่อน เพราะว่าวันนี้เห็นเพื่อนใหม่มากันเยอะเลย ใครมางานนี้เป็นครั้งแรกยกมือนิดนึงค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณตัดสินใจมาใช้เวลาบ่ายวันนี้ด้วยกัน แล้วก็อยากจะต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เล็กเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่เดินเข้ามาในธุรกิจ Atomy แบบที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเลย หนำซ้ำค่ะ เล็กเป็นหนึ่งในคนที่มีภาพลบมากๆเกี่ยวกับธุรกิจนี้มาก่อน ก่อนจะมาเจอกับ Atomy ค่ะ เล็กทำงานอยู่ในสายวิชาชีพที่เรียกกันว่าประกันภัย เกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ อยู่ในระดับตั้งแต่ผู้จัดการฝ่ายขาย จนขึ้นมาเป็นผู้บริหารค่ะ ของบริษัทนายหน้าประกันภัยแห่งหนึ่งจากต่างประเทศ ส่วนหนึ่งของงานที่เล็กชอบมากๆ ตอนที่เป็นพนักงานประจำค่ะ คือเล็กชอบโอกาสที่ได้ทำงาน global แล้วก็เดินทางไปประเทศต่างๆค่ะ เพื่อไปทำงาน เมื่อเกือบ ห้า ปีที่แล้ว เล็กตัดสินใจเลิกชีวิตพนักงานประจำค่ะ ลาออก แล้วก็ตัดสินใจอีกครั้ง กับการมาเลือก Atomy เป็นธุรกิจค่ะ หนึ่งในเหตุผลสำคัญสำคัญที่เล็กเลือก ก็เพราะว่าแผนการตลาดของ Atomy นี่แหละค่ะ มีใครเป็นเหมือนเล็กไหมคะ ที่ชอบความไม่จำกัดชั้นลึก แล้วก็เห็นโอกาสในธุรกิจ global ในแผนการตลาดของเรา แต่ก็นึกภาพไม่ค่อยออกนะคะ ถ้าเรามีลูกค้าต่างประเทศขึ้นมา แล้วจะต้องยังไงต่อ ถ้าเราอยากทำให้ตลาดนั้นเติบโต ตอนแรกๆเล็กมีอาการแบบนั้นเลยค่ะ แต่เพราะว่าการที่ตัวเองได้เข้าใจแผนการตลาดที่มี บวกกับการที่ได้เห็นผู้สำเร็จค่ะ ที่มายืนบนเวทีแบบนี้ แล้วบอกเล่าเรื่องราว การมีตลาดในต่างประเทศ แล้วก็ความสำเร็จของเขา มันก็เป็นตัวจุดประกายค่ะ ที่ทำให้เล็กเนี่ยอยากจะมีตลาด global บ้าง ตอนนั้นคิดนะคะว่า ตัวเราเองก็น่าจะเจอกับใครบางคนที่สามารถพาเราค่ะ ไปเจอตลาด ไปเจอลูกค้าที่อยู่นอกประเทศไทย โดยที่เล็กไม่ต้องกังวลเรื่องเงินลงทุนเลยค่ะ หรือไม่ต้องกังวลว่าเราไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มาก่อน และที่สำคัญมากๆ คือเล็กไม่ต้องกังวลเรื่องสินค้า การจัดการเรื่องต่างๆ หรือกฎหมายของทุกๆประเทศค่ะ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเนี่ยบอกเลยว่าเป็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็ความแพงในการทำทุกธุรกิจ ใครทำธุรกิจน่าจะเข้าใจตรงนี้ มาถึงตรงนี้ค่ะ ทุกคนทราบใช่ไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้ความกังวลทั้งหมดเล็กหายไป แล้วเหลือไว้แต่แค่โอกาส คำตอบคือ Atomy ค่ะ ที่จัดการเรื่องเหล่านี้ให้เล็กหมดแล้ว แล้วจัดการได้เป็นอย่างดีด้วย มาค่ะ โอกาสในธุรกิจ global ของเล็ก เริ่มต้นประมาณกลางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นช่วงที่พวกเราทุกคนถ้ายังจำได้ เราเพิ่งออกจากล็อกดาวน์ครั้งแรกของประเทศเรา เล็กได้มีโอกาสพบกับน้องสาวคนหนึ่งที่ตอนนี้เธอเป็นหนึ่งใน partner ของเล็กนะคะ ต้องขอบคุณที่ยอมออกมาเจอเล็กค่ะ เพราะว่าตอนนั้นพวกเราไม่ได้ฉีดวัคซีนกันสักเข็มเลย น้องสนใจ Atomy เชิงธุรกิจทันที หลังจากที่ได้ลองสินค้าของเรา แล้วก็แนะนำ Atomy ค่ะ ให้กับญาติที่อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้รู้จัก ญาติของน้องค่ะ เขาเริ่มลองใช้สินค้าเล็กๆ ไม่กี่รายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น rubber gloves หรือว่าถุงมือยางที่ต่างประเทศเขานิยมใช้กันเวลาทำงานค่ะ แปรงสีฟันยาสีฟัน ขนาดยังไม่ได้ลองสินค้าพระเอกนางเอกเลยนะคะ ญาติของน้องก็ประทับใจ แล้วก็ตกหลุมรักสินค้าของเรามากๆ เพราะว่าความ absolute ทั้งคุณภาพและราคา แบบที่เธอมากระซิบเล็กที่หลังค่ะ ว่าไม่เคยเจอสินค้าแบบนี้จากการช็อปที่มาร์ทหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นั่นมาก่อน ญาติของน้องค่ะได้กลายเป็นสมาชิก Atomy ค่ะ ภายใต้ Atomy Oceania แล้วก็อยากลองสินค้าอีกหลายรายการหลังจากนั้นค่ะ ที่สำคัญ เธออยากจะรู้จักกับ Atomy ให้มากขึ้น จนได้มาเจอแล้วก็ทำความรู้จักกับเล็กผ่านทางซูม แล้วต่อมาค่ะ เราทั้งสองคนได้กลายมาเป็น partner ทางธุรกิจกัน แล้วหลังจากนั้น เธอได้กลายเป็น Diamond Master ภายใต้ Atomy Oceania ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ทั้งๆที่ตอนนั้นเราสองคนยังไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆนะคะ เพราะว่าติดอยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า อยู่เลยค่ะ เล็กกับ partner ในออสเตรเลียท่านนี้เรามีความเหมือนกันค่ะ เราทั้งคู่ไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่าย เราทั้งคู่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันภัยมาก่อน ซึ่งอันนี้บังเอิญมากๆค่ะ แต่เราก็มีความต่างกันเยอะค่ะ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ตลาดต่างค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคก็ต่าง ครอบครัวของ partner ช่วงแรกไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่ามีภาพลบเกี่ยวกับ Network Marketing มีความคิดว่า Atomy เนี่ยเป็น pyramid scheme หรือเปล่า บางคนรู้จักคำนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เราทั้งคู่มีเหมือนกัน แล้วช่วยพวกเรามากๆ ตอนที่เราเริ่มต้นทำงาน ไม่ว่าจะเป็นสินค้า แผนการตลาด ระบบของ Atomy ที่เป็นแพลตฟอร์ม แล้วที่สำคัญค่ะ ระบบสู่ความสำเร็จหรือว่า Success System ที่ช่วยเล็กในการดูแลและพัฒนา partner ให้ง่ายขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้การทำงานทางไกล ระหว่างเล็กกับ partner และผู้บริโภคในออสเตรเลีย สามารถเริ่มต้นได้ มีความเป็นไปได้ แล้วก็เติบโตได้ค่ะ การทำงานทางไกลแบบนี้นะคะ เล็กเป็นคนที่ให้ความสำคัญมากๆ เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่า Atomy ไม่ใช่งานขายนะคะ แต่เป็นเรื่องของการแบ่งปันข้อมูล เล็กเป็นคนที่พยายามใช้ทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ Success System ของเราเนี่ยในการทำงานกับ partner เป็นหลัก ไม่ว่าจะสปอนเซอร์ทั้งสินค้า บริษัทแผน พูดคุยเรื่องชีวิต เรื่องงาน ปัญหา หรือการให้คำปรึกษาก็ตาม เราทั้งสองคนค่ะ อัปเดตกันทุกวันผ่าน ไลน์ Application แล้วก็ประชุมกันทุกสัปดาห์ ผ่าน Zoom เราทำแบบนี้มาตลอด สี่ ปีจนถึงวันนี้ค่ะ พวกเราเดินทางกันบนเส้นทางนี้มาด้วยกันค่ะ จนถึงปีนี้คือ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเล็กมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับ partner ท่านนี้ เพราะว่า partner กำลังอยู่ในเส้นทางของการทำ Auto Sales Master ค่ะ แล้วล่าสุด partner ของเล็กได้ตัดสินใจเปิดศูนย์การเรียนรู้ที่ประเทศออสเตรเลีย ที่ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้แรกที่นั่นค่ะ ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำให้เล็กแล้วก็สปอนเซอร์ของเล็กค่ะ ตัดสินใจที่จะเดินทางไปออสเตรเลียเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ ทริปนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราอยากจะให้ partner รู้ค่ะ ว่าน้องไม่ได้ทำงานคนเดียว น้องยังมีสปอนเซอร์ ยังมีทีม ที่พร้อมจะสนับสนุนการทำงานของเขาค่ะ ไม่ใช่แค่มานั่งคุยกันผ่านซูม แล้วเราอยากจะให้เขาค่ะ เติบโตจากจุดนี้ไป แบบที่เดินได้แบบมั่นคงขึ้น รวดเร็วขึ้น แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางในธุรกิจอาโทมี่อย่างที่เขาตั้งใจค่ะ เลยตั้งใจไปใช้เวลา สาม สัปดาห์ค่ะสำหรับทริปแรก เพื่อไปทำเรื่องสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะการที่จะไปรู้จักกับครอบครัวและลูกค้าของ partner การไปร่วมเปิดศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ไม่มีการตัดริบบิ้นนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะไปช่วยงาน partner ในช่วงนั้นค่ะ อยากจะไปทำ Go หนึ่งร้อย หรือว่า Go ร้อยด้วยกัน แล้วที่สำคัญค่ะ ตั้งใจไปใช้เวลาร่วมกับเขาต่อให้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพราะว่าอยากไปให้กำลังใจ เข้าใจการใช้ชีวิตแล้วก็เข้าใจการทำงานของเขาให้ดีขึ้นค่ะ วันนี้เล็กเลยอยากจะเปิดภาพบางส่วนค่ะ จากการไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียที่ผ่านมา ปลายทางของเราค่ะ คือเมืองที่ชื่อว่ามอสเวล อยู่ห่างจากซิดนีย์ค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆโดยรถยนต์ เมืองนี้สวยค่ะ ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของคนที่นั่นเลยค่ะ เป็นเมืองที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการอนุรักษ์อาคาร สภาพแวดล้อม ตอนไปไม่เห็นตึกสูงเลยนะคะ ไปช่วงกรกฎาคมเป็น winter ค่ะ หรือว่าหน้าหนาวของที่นั่น อากาศหนาวมากๆค่ะ กลางคืนติดลบ กลางวันนี่ไม่เกิน ห้าถึงหก องศาเซลเซียสค่ะ สังเกตได้จากเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ทุกวัน เริ่มงานกันตั้งแต่เครื่องลงค่ะ เพราะว่าเวลาไม่เยอะ ทริปนี้เวลาสั้นค่ะ เราตั้งใจจะเจอลูกค้าระหว่างทางตั้งแต่สนามบินไปจนถึงบ้าน partner โชคดีอากาศหนาวค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในชุดเดิมน้ำไม่ได้อาบ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากบินออกจากกรุงเทพค่ะ ปกติไม่เป็นแบบนี้นะคะ อาบน้ำวันละสองครั้งค่ะ แต่เพราะว่าอาโทมี่ค่ะ ก็เลยต้องยอมไม่อาบน้ำสักวันค่ะ ทำงานก่อน อีกหนึ่งเรื่องที่ตั้งใจไปทำค่ะ คือการอยากทำความรู้จักกับครอบครัวของ partner แล้วก็อยากไป survey เมือง partner และเมืองรอบๆค่ะ อยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไง สภาพแวดล้อมเป็นยังไง เท่าที่เห็นเมืองสวยสงบค่ะ บางทีเดินๆก็ลืมไปค่ะว่ามาทำงาน จริงๆ เล็กตั้งใจ อยากจะให้ทริปนี้ของเล็กถูกเรียกว่าเป็น workation คือมีการทำงานและการพักผ่อนเดินทางไปด้วยกันได้ค่ะ แม้กระทั่งการเดินเข้าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อของไปดูสินค้าที่เขาขายก็มีความสนุกสนานค่ะ แล้วส่วนใหญ่กับ partner เราคุยกันเรื่อง Atomy กันแทบตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่ามันมีอรรถรสมากกว่าการมานั่งคุยผ่านซูมเหมือนหลายปีที่ผ่านมา อีกหนึ่งความตั้งใจที่บอกว่าอยากไปทำคือไปร่วมกันที่จะไปเปิดศูนย์การเรียนรู้ของ partner ค่ะ ตัว partner เองเตรียมงานเป็นอย่างดีค่ะ แต่พอเราไปถึงเราก็อยากจะมีส่วนร่วมนะคะ ก็พยายามช่วยจัดสถานที่หยิบจับอะไรบ้าง แต่งานที่เล็กถนัดมากกว่า คือการให้ข้อมูลกับลูกค้าที่มางานในวันนั้นค่ะ ลูกค้าทยอยมาทั้งวันค่ะ จนถึงค่ำเขาไม่ได้มาพร้อมกัน เราก็เลยปิดท้ายวันงานของเราค่ะ ด้วยอาหารไทยมื้อใหญ่ แล้วก็ได้ฝึกภาษากันแบบสนุกสนานกันไป เวลาส่วนใหญ่ของเล็กในทริปค่ะ ถูกใช้ไปกับการพูดคุยกับ partner ลูกค้า ผู้มุ่งหวัง และคนที่เราเจอเจอจากการทำโกร้อยค่ะ มีคนหลายชาติมากๆที่อยู่ในประเทศนั้นทำให้ช่วงนั้นค่ะ เราได้เจอกับคนหลากหลายเชื้อชาติที่เป็นเพื่อนใหม่ของเรา มีความรู้สึกเหมือนได้ไปหลายประเทศในเวลาเดียวกันค่ะ หลายคนทยอยมาเป็นสมาชิกกับเรา แล้วก็เริ่มใช้สินค้า Atomy ของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเอง จีน เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ตุรกี อินโดนีเซีย แล้วก็คนลาวด้วยค่ะ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ ออสเตรเลียนี่เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงกว่าบ้านเราเกือบสี่เท่าเลยค่ะ พวกเราเลยไม่สามารถออกไปทานข้าวข้างนอกกันทุกวันตลอดเวลาได้เหมือนอยู่ในกรุงเทพ อยากจะเลี้ยงลูกค้าอย่างที่อยากทำก็ไม่สะดวกค่ะ ก็เลยต้องสวมวิญญาณเป็นแม่ครัวช่วงสามสัปดาห์นั้น เพื่อทำอาหารทานและทำเผื่อลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆ meeting ที่เรามีกับลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะได้ทานอาหารไทยฝีมือเราค่ะ แล้วก็จะมีสินค้า Atomy เสิร์ฟให้ลองเสมอเลย คิดว่าอร่อยไหมคะ พอไหวค่ะ พอทุกคนก็ยิ้มหลังจาก meeting จบนะคะ เวลาเดินออกไปทำงานค่ะ เล็กเลือกจะเดินทางแบบที่ partner ทำตามปกติ ขับรถบ้าง เดินบ้าง ใช้รถไฟเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นเมืองไกลๆ ที่ทำแบบนั้นเพราะว่าการใช้รถไฟสะดวกไม่ต้องหาที่จอดค่ะ แล้วถ้าเป็นไปตามคาดเลยคือค่าน้ำมันกับค่าจอดแรงทีเดียวค่ะ แบบที่เกริ่นเอาไว้ว่าทริปนี้เล็กจะทำให้เป็น workation เพราะอยากให้งานกับการท่องเที่ยวพักผ่อนเขาอยู่ด้วยกันได้ ความสนุกสนานหรือผ่อนคลายระหว่างทริปเล็กๆ ก็เป็นตัวช่วยเราค่ะ ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ประสบการณ์งาน แล้วก็ประสิทธิภาพงานก็ดีขึ้นด้วยนะคะ วันไหนไม่มีนัดหมายค่ะ วันนั้นมีเวลาพักนิดนึง แต่เล็กจะใช้เวลาตรงนั้นค่ะ กับการ reconnect หรือว่าการเยี่ยมเยือนเพื่อนเก่าจากประเทศไทยค่ะ เพื่อจะได้กลับมาพูดคุยกัน บอกเขาว่าเราทำอะไร แล้วก็แนะนำ Atomy ให้เขารู้จักด้วย จากประสบการณ์ที่ได้ไปเริ่มต้นงาน global และบินไปทำงานกับ partner ที่ผ่านมา มีสองสามอย่างที่เล็กเรียนรู้ค่ะ แล้วอยากจะแบ่งปันกับทุกๆคนในวันนี้ เรื่องแรกเลย เล็กอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่นี่ก่อนค่ะ ที่คิดว่า Atomy ทำยาก ได้เงินน้อย การไปสัมผัสกับธุรกิจนี้ในออสเตรเลียค่ะ ทำให้เล็กเรียนรู้ว่าการเริ่มต้นธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยง่ายกว่ามาก ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าคุณมีค่าครองชีพที่แพงขึ้น โดยที่ต้องจ่ายทุกอย่างเพิ่มขึ้นทันทีสี่เท่า อยากทานเนื้อปลาคุณจ่ายกิโลละเกือบพัน อยากจะทานผลไม้ธรรมดาธรรมดากิโลละ สองสามร้อยบาท ถ้านึกภาพไม่ออก ข้าวผัดกะเพราคุณจะจานละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทในทันที คำถาม คุณพร้อมไหมคะ ที่จะขยันเพิ่มขึ้นทันที สี่ เท่าตัว เพื่อทำให้เกิดรายรับให้เพียงพอกับรายจ่าย ที่เล็กพูดแบบนั้นค่ะ เพราะว่านักธุรกิจที่นั่น เขาได้รับรายได้ที่เป็นค่าคอมมิชชั่น ตามแผนการตลาดในจำนวนที่พอๆกับเราค่ะ แต่เขามีค่าครองชีพสูงกว่าเราแบบที่บอก แล้วประชากรในประเทศนั้นค่ะ เขาน้อยกว่าเราเกือบสามเท่านะคะ ถึงประเทศเขาจะใหญ่มากก็ตาม แต่ยังไงก็ตาม เล็กและ partner ค่ะ เรามองตาม Atomy ว่าออสเตรเลียยังเป็นตลาดที่มีความน่าสนใจ แล้วก็มีโอกาสอยู่อีกมากมายค่ะ เรื่องที่สองที่ได้เรียนรู้ คือถึงแม้ว่าโอกาสในการทำตลาด global จะมีอยู่จริง ตามแผนการตลาดที่ทุกคนเห็น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าค่ะ คือเราสามารถสร้าง หรือทำให้โอกาสนั้นเนี่ยกลายเป็นจริงและเติบโตได้ ด้วยความเชื่อมั่นของเราเอง ด้วยการตัดสินใจ แล้วด้วยการลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะทำมันที่นี่ หรือคุณจะไปทำธุรกิจที่ประเทศไหนก็ตามค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ จำนวนผู้บริโภคค่ะ จะเพิ่มมากขึ้นตามความเชื่อมั่นของเราที่มีในสินค้า สินค้านี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปส่วนไหนของโลกก็ตาม ทุกคนที่เราได้พบเจอที่นั่นค่ะ ที่เขาได้มีโอกาสสัมผัสสินค้าของ Atomy แล้วก็รับข้อมูลที่เราส่งต่อ ทุกคนล้วนเกิดความประทับใจและชอบสินค้าของเราทั้งนั้นค่ะ เรื่องสุดท้ายค่ะ ธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจแห่งความสัมพันธ์และความไว้วางใจ ที่เราจะต้องเป็นคนสร้างด้วยตัวของเราเอง กับลูกค้าและ partner ของเราค่ะ ไม่ใช่ธุรกิจที่เราจะเดินเข้ามาขายของให้เก่งแล้วจะเติบโต หรือเราจะหวังค่ะ ว่าลูกค้ากับ partner เนี่ยเขาจะเติบโตได้ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเราก็จะโตตามเขาแบบอัตโนมัติ มันไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ จากทั้งหมดที่เล่าให้ทุกท่านฟังวันนี้ค่ะ เล็กจะบอกว่าเล็กเพิ่งถือว่าการทำงานแบบ global ของเล็ก เพิ่งเริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เล่าวันนี้ จะทำให้หลาย ๆ ท่านในที่นี้ค่ะ เห็นโอกาสทางธุรกิจที่อยู่ตรงหน้าของท่าน แล้วก็เลิกจ้องหน้าโอกาสของท่านเฉย ๆ เหมือนที่เคยผ่านมาสักทีค่ะ เพราะว่าที่ Atomy เพียงแต่ท่านได้เริ่มงาน local หรือว่างานในประเทศ Atomy จะเป็นคนพาท่านไปเจอสมาชิก และตลาด global แบบที่ท่านเองก็นึกไม่ถึงได้เหมือนกันค่ะ เล็กตั้งใจจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งค่ะ เมื่อ partner ของเล็กได้กลายเป็น Auto Sales Master มีใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ยกมือเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามีเยอะขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้จะกลับมาบอกนะคะ ว่าจะไปอีกทีประมาณเมื่อไหร่สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ